พอเทเสร็จแล้วหันไปลุ้นได้ไหม
ได้หันมองได้แต่แจกส่งมาเรื่อยๆให้มันเต็มโหลอ่ะ
ไม่มันคือมันต้องส่งเรื่อยๆมาแม่ไม่ต้องมองก็ได้
อ๋อ
คือแบบว่าส่ง
เรื่อย
ให้เต็มโหลนะให้เต็มโหล
เออ
โอเคนะคนแรกตักน้ำครับ
ถ้าพี่โบ๊ทขึ้นมาปุ๊บมาเอาไปลองโอเคนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
รับดีๆนะ
ไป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 
โอ้โหไม่มีเลย
เร็วเร็วกว่านี้ เอาปอนได้แล้วหนึ่งแก้วปอนได้แล้วหนึ่งแก้วเอาเร็วกว่านี้เร็วเร็วเร็ว เร็วกว่านี้เร็ว
โอ้ได้บอส
ได้ได้
เทไปเทไป
มาเรื่อยๆเลยแม่มาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมตามเอง
ใส่เลย
เอาดีๆนะเว้ยโอ้เร็วๆเลยบอสเอาเอามือจับ
เดี๋ยวผมตามเองเดี๋ยวผมตามเอง
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
ตามแก้ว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 
แม่เร็วกว่านี้แม่เร็วกว่านี้เร็ว
เร็วเร็วอีก เร็วกว่านี้อีกเร็วเร็ว
เร็วเร็วข้างหลัง
เร็วเร็ว
มา
เร็ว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 
เร็วเร็ว มาเร็ว
ตัวแพ้ได้เลย
ได้ยังโอ้โหมาไม่มีน้ำให้ผมเลยอ่ะ
มาเอาน้ำก่อนมา
หัวเราะอย่างเดียวอ่ะ
มาไม่มีน้ำเลย
เฮ้ยฝั่งตองฝั่งตองเยอะนะ
ดีดี มาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มาเร็วมาเร็ว
มากดมันกดเลยกูไอ้เก่ง
มาเร็ว
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หัวกู
ได้ยังบอส
ได้ได้
บอสมาพี่บอสเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ไอ้โก้ใจสั่นหัว
ไอ้นั่นที่ก่อนพี่บอสจะมา
เทมาเทมา เอาดิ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 
ไป
เทมา
เรามันได้น้อย
เร็ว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 ตั้งใจเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วโค้งสุดท้ายเร็วแก้วมือมาจับจับแก้วเร็วเร็ว มาอย่างโค้งสุดท้ายแล้วมานี้
ฝั่งนี้จะเต็มแล้วครับฝั่งนี้จะเต็มแล้วเร็ว
ไม่เหลือแล้ว
อุ้ยทำไมฝั่งหนูเต็มก่อนนะเร็ว
มาไม่ได้เลยนะ มาเทมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้โน่นอยู่ไหนเร็วเร็ว
มาเร็วมา
เฮ้ย เททิ้งเฉย
แล้วนี่มาเททิ้งหมดเลยอ่ะมา
หมาแรงด้วยหมาข้างหลังอะข้างหลังเขารอน้ำอยู่
เอาเร็วครับเร็วครับเร็วตอนนี้ไม่เต็มแล้วครับเร็ว
ได้ไหม
ไป
โอ้ยมา
ไป
เราได้เยอะจังวะ
โอ้ โหแก้วที่อยู่หน้าคน
ฝั่งนี้โหดครับฝั่งนี้โหด
ไปเร็วไปเร็ว ได้ยังทำไมเหลือแค่นี้วะ
เอ็มดูมากว่าจะกว่าจะได้แต่ละคำของม้า มาเทให้ผมดิ
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วโอ๊ยไม่ ไม่เหนื่อยจากน้ำเลยเหี้ยเหนื่อยหัวเราะเลย
โอ้โหหัวเราะไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย
ไป ไม่ไหวแล้ว มาหน้ามาของนู้น
หมดเวลา
ได้ยังได้เวลาเราชนะ
เราได้ผู้ชนะ
โอ้ไม้ยังมาถามใครชนะเทไม่โดนผมเลย
ไอ้บอลลากหัว
แล้วที่กูเทไปเยอะเป็นไม้อยู่ไหนเนี่ย
ตอนแรกหัวแห้งนะหัวเปียกเดียวเลยบอกเลย บอกแล้วว่าเราวางแผนดีไหม
เชื่อไหมไอ้บ้าเทมาอย่างเยอะเยี่ยมหมด
วางแผนดียังไงไม่นะสองอันนี้ไม่ยังนี้หนูหนูจำได้ว่าหนู
ได้
ได้หัวเต็มแต่พอมามีนะไม่เอง
ไอ้บอลไอ้บอลลากหัวกูอย่างเดียว
มึงโกรธอะไรกูอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เราได้ผู้ชนะแล้วครับความสามัคคีคือผู้ชนะ
ดีใจด้วย
แจกเงินครับแจกเงิน
เราวางผิดเว้ยคือแบบว่าม้าแบบเวลาโดนน้ำมันกระจายเว้ย
ใช่
เออไอ้เนี่ย
อันนี้มันทำให้ไม่มีน้ำเหลือ
เออ
เออ
และไอ้นี่เขาเทไว้กู <laughs>
ไม่ อันนี้ดูไม่
ค่อยเท
ไม่ดูจังหวะดิเห็นปะมันเป็นอย่างนี้
เออใช่เนี่ย
เนี่ยแล้วน้ำมันเหลือแค่นี้มันน้อยกว่ากระบวยอีก
มาวนแต่เอาไปแรกไกลเลย ของผมยังใกล้มาเลยแบบ
เชื่อไหมกลัวใกล้แล้วโดนหัวกู
มามารับรางวัลครับ
ไม่ไม่บอกว่าไอ้หัวพี่นัทใช่ไหม
แล้วแล้วคนแพ้ได้อะไรครับ
ไอ้คนโดนอย่างนี้เลยจ้า
คนแพ้ต้องตอบได้ครับ
ได้รอยยิ้ม
กดกดเหมือนกดมึงแล้วเรามาใส่ที่กูอ่ะ
เดี๋ยวแบงค์ร้อยเลย โอ้
ดีใจด้วย
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยน้องเรา
เฮ้ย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 
น้องเก่งปอน
อ่ะรางวัลปลอบใจปลอบใจคนแพ้
เอ๊
ขอบคุณนะคะบอล
สามัคคีคือพลัง
ครับ
โอเคโอเค